ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันในกิจกรรมเกมการศึกษานะคะ กิจกรรมเกมการศึกษาให้นักเรียนจับคู่ภาพความสัมพันธ์ให้ถูกต้องค่ะโดยทางซ้ายมือนะคะจะมีภาพร่ม เสื้อกล้าม เสื้อกันหนาว และก็หมวกค่ะ อุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยเราจะใช้ในฤดูไหนนะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะเด็กๆฤดูร้อนนั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นฤดูฝนค่ะ ร่มเราจะใช้ในฤดูไหนคะ ฤดูฝนค่ะเด็กๆ เสื้อกล้ามเราจะใช้ในฤดูไหนคะ ฤดูร้อน เก่งมากค่ะ เสื้อกันหนาวเราจะใช้ในฤดูไหนคะเด็กๆ ฤดูฝนค่ะ เวลาฝนตกเราก็ต้องใช้เสื้อกันหนาวนะคะ ป้องกันนะคะ และหมวกเวลาเราร้อนๆใช่ไหมคะ แสดงว่าฤดูร้อนนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆโยงเส้นจับคู่ความสัมพันธ์อุปกรณ์และฤดูเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมทำแบบประเมินนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ